jk นำเสนอรถเก๋งบ้านๆนะคะ สภาพสวยมีสเกิร์ตรอบคันและมีสปอยเลอร์หลังด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังลงแม็กหล่อๆมาให้อีกด้วยค่ะทุกท่านพร้อมครบชุดเลยทีเดียวนะคะ MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง GLS เกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันสิบสอง สีขาวมุก ราคาถูกค่ะ ผ่อนได้ด้วยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ แปดสิบสี่ งวดเลยด้วยกัน รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ และไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ มีกุญแจ Keyless มีปุ่มกดสตาร์ท วิทยุ ซี ดี ยู เอส บี AUX ใช้งานได้ปกติ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ เครื่องยนต์แน่นๆ ช่วงล่างแน่นๆ ค่ะ รถสภาพสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมใช้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะสนใจในเงื่อนไขของเงินสดหรือเงินผ่อน ท่านติดต่อทักเข้าไปคุยกันได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป รถอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ